มันเห็นงานมันสิซื้อ
อืม
เจ้า
สอย
กินเนื้อหลวงว่า
อันสิพาหลานไปเที่ยวห้าง
เอาแม่แม่จะอาร์ตไว้มันจะเฮีย
เออ
ถ้าอยู่เราให้เงิน ปกติเงินสิฝากเราไว้เราก็ให้ข่อยห้าร้อยให้อีสังเวียนน่ะห้าร้อยเขาอยู่นำกันเนาะเออบัดนี้อีโอก็ไปนำกัน
อืม เออ
อีโอลูกแม่เกี้ยงนี่ล่ะ
อืม เออ
เพิ่นกับอีโอนั่นก็ฮู้จักทางเพิ่นบัดนั่งนำกันบัด
อันนี้มันมาสิไปอาร์ตได้เอาตัวนั้นมัน
เออ
ข้อย
สิขวามน่ะมาอาร์ตไว้นั่น
ข้อยกับอีสังเวียนก็นั่งนำกันหมดบ่จักเที่ยบัดนี้แนมเบิ่งอีนั่น
เมื่อระยะป่าไปปลูกเด้อล่ะมื้อนี้
แนมเบิ่งอีนั่นก็
หือ
เมื่อระยะป่าไปปลูกเด้อมื้อนี้มันเดือนดับ
เห็นอยู่มันผัดใส่เกิบคืออีโอบาด
โอ้ <laughs> นึกว่า
ใส่เกิบ
นึกว่าเอาไว้จักมื้อจักผู้กำลังว่าสิถาม <laughs> ได้เดือนดับบ่
ใส่เกิบแบบเดียวกัน เออ
ว่าจะลง
ว่าเขาบ่ทันลงแหล้ว
เออจะไปเหน็บใส่สวนหน่อย
ว่าแต่แนมไปบัดใดก็เห็นเกิบมันอยู่หันบ่ทันลงตัวหมอนนี่ว่าซั่นแท้ๆจะมันก็ลงแต่ฮอดเด้อคันว่าเขาฮอดโรงเรียนใหญ่แล้วบ่ได้ยินบ่เขาว่าวงเวียนใหญ่วงเวียนใหญ่หัวก็ได้ยินอยู่แล้วบ่จักหม้องลงวะ
ใครไปนำเอาบัดนี้
ว้ายบ่มีไผรับไปนำ
โลมาเอง
รถเขาจนสิไปจนฮอดหม้องจอดคิวเขาแล้วจนสิสุดจักมันอิหยังล่ะเป็นแท่งใหญ่ๆก็ว่าเป็นคือหนทางคือหนทางบ่มีคนเที่ยวนี่แหละ
เออ
อืม
มันจะหอดคิวมองเขาจอดเทียบรถบ่
ไปรถ เออ
บ่ลงจักเทื่อ
ไปรถ เออ แนมเบิ่งบัดนี้เฮาแล้วบ่เห็นคนเจ้าของบัดนี้ห้วยมันบ่แม่นอีโอละตัวนี่ว่ะ
<laughs> อยู่
อยากว่าลงได้ยากได้
ลง เออ ไปล่องกลางทางบัดนี้ล่องกลางทาง
มาคือมาได้ มารถคันเก่านั่นบ่
อยากมาได้บ่มาได้แล้ว เห็นสามล้อคันหนึ่งก็โบกรถแล้วเว้ยพวกเขาเออ
โอ้ขี่สามล้อ
กาแฟ
<laughs> ใครอยู่จักหม้องไป
เออ
<laughs> ให้เขาไปส่ง
ไปส่งข่อยวงเวียนใหญ่แหน่ว่าซั่น
อืม
ไปฮอดวงเวียนใหญ่แล้วบัดนี้อีห่านั่นยังอยากซื้อเสื้อสะในอยู่หลงทางก็ได้ต้นรถใจบ่ดีเด้อบ่เห็นหมู่เนาะเออมีหมู่ไปนำกัน
มีเงิน โอ้ มีหมู่ มีหมู่อยู่แม่นบ่เออนึกว่าอยู่ผู้เดียวไคอยู่
บ่อยากให้เด้อลงทางบ่อยากให้
เออ
ลงหัน
เด้อ
อัน
ใส่ๆคือกันเบิด
พากูซื้อเสื้อสะในแหน่เพิ่นว่ากูสิซื้อเสื้อสะในเพิ่นว่ายัง
อืม <laughs>
โตยังไข่
เลาะยังมีใจอยากเลาะห่างอยู่เด้ผู้เพิ่นนี่
โตยังไข่ได้หลงหลงยังอีตุกไปส่งพ่อใหญ่หน่องนี่อ้ายนี่พาไปพาไปพาน้องไปเที่ยวบักเสี่ยงแน่เฮาแน่นสิพาไปเที่ยวเวียนใหญ่เพิ่นเฮ็ดงานได้กี่เงินเพิ่นออก
อืม เออ พวกเพิ่นก็ขึ้นรถนำข่อย
เออ
เหมาลงล้อน่ะ
แล้วเว้ยพวกเพิ่นก็ขึ้นรถนำ
เออ
เพิ่นก็มีทองบาทหนึงเนาะอ้ายน่ะ
ไปอีกได้ไปนำหาเฮาบ่เพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นก็ใจบ่ดีคือกัน
ไปบ่สิพาไปเที่ยวเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นไปกับหมู่เพิ่น
เออ
อาศัยว่าหมู่พาไปหมู่มีเงินเอาน้องไปนำไปจังไดพากันไปถ่ายรูปปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บพากันถ่ายหม้องภูมินั่นภูมินี่หลงกันหลงสนหลงโง่เงินเงินก็บ่มีข้าวก็บ่ได้กิน
อืม อืม อืม
บ้านนี้สิมาบักฮ้อน่ะไปทางใดแล้วซั่นอีหยังพ่อใหญ่เป่าห้วยเฮาบ่จักทาง
<laughs>
จังได๋ล่ะบัดนี้แล่นเอานั่นแล้ว
แล่นเอา
หัวติล่ะ
พวกอะไรอืม
รถพาน้องแล่นแหม
อืม
ไปถามรถเมล์สายสิมาบางแคก็บ่จัก
อืม
อันยายนึกไปถามเพิ่นก็บอกว่าเบิ่งลูกเขาส่งมานะหางมันสิไปทางบางแค
มาสิจำ พวกเพิ่นก็นำหาคือกันแหล้วนำหา
ขึ้นรถสายใดเงินบ่มีเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
นำหาหมู่แต่ข่อยก็นำหากันแล้วเว้ยเพิ่นก็ขี่รถไปจุดสายคือกัน
แล่นเอาละเฮาว่า พาน้องแล่นมาไกลบ่วงเวียนใหญ่กับบางแค
อืม
แล่นเออมาตั้งแต่เว้นแต่บ่ายสามฮอดสี่ทุ่มห้าทุ่มฝนก็ตกเปียกหนาวจนสั่นเนาะ
ได้ยินแต่เขาว่า
โอ้ยจังแม่นเจ้าพาข่อยเฮ็ดไปทุกที
ไปอยู่ไปอยู่อันขี่รถ